สมุนไพรทองไพโรจน์ ปวดเมื่อยช่วยได้ ปวดใจช่วยไม่ได้ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีเรื่องมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ผู้ใช้ขี้ผึ้งสมุนไพรทองไพโรจน์นะคะ ใช้กับเพื่อนบ้านถูกไฟไหม้ ใช้แล้วผลเป็นอย่างไรมาฟังเสียงจริงจากผู้ใช้
ก็ เริ่มแรกมีประสบการณ์ใช้ขี้ผึ้งทองไพโรจน์อ่ะสำหรับคนไฟไหม้เนี่ยก็คือไปช่วยคนอื่นเขาเป็นยังไงเล่าให้ฟัง
ช่วยคนอื่น ก็ไม่เลยเนี่ยลวกตำแข้งขาเนี่ยเป็นหมดเลยตำแหน่งเนี่ยตำหน้า
เออ
เนี่ยนะไม้
อ่ะ
ไฟก็ยังลวกไปเช็คยังไอ้นี้ยังระเบิดน่ะ
โอ้โอ้ไฟแรงนะแรงเออ
ไปเช็คนะ เออ นั่นมันแรงอ่ะแล้วเอานี้
ค่ะ
พอว่าไม่ก็เลยวิ่งเอามาเอาไอ้เนี่ย
ไป
ไปถ่ายเขา หมดขวดเลยแหละแต่ก็ไม่พองนะไม่พองก็หาย
อ่า อ่า อืม
โอ้ ลวกเยอะอ่ะมันไม่ใช่ว่าลวกน้อยนะ
เออแล้วเอาเขารีบทาให้เขา
รีบทาเลยตำมือเนี่ย
อ่าอ่า
ไม่พองแต่ก็ให้ แต่ไม่เป็นแผลไม่เป็นแผลเป็นเลยนะอ๋อ
อืม โอ้ยเผาอ้อยเนาะโอ้ยสาธุสาธุโมทนาเนี่ยได้ช่วยชีวิตคน
โอ้ย ไปดับสาธุอะไร นี่แหละก็หาย ก็ไม่อ้อยคนอื่นทีแรกเขาจุดของเขาไงวันนี้มันลามไปไง
อ๋อ
จุดธนาเนี่ยจุดธนานี้ไฟมันโค้มไปนะตัวเองก็คนเดียวก็ตวงสิอันนี้ก็
เออ เออ
ผมไม่คิ้วเขาไม่
อ๋อเยอะนะเนี่ยเออ
ขา เป็นเยอะแต่ก็ดีหาย
เออไม่น่าเชื่อเลย
ไม่เป็นแค่เป็นด้วยนะถ้า
นี่ คือไม่เคยได้คุยกับใครเรื่องไฟไหม้เนี่ยก็คือเห็นเป็นนิดนิดนิดหน่อย
ไฟไหม้เหรอ โอ้นี่เป็นเยอะ
จะคุยที่เมื่อวานก็เป็นนิดนิดหน่อยยังโดนน้ำมันโดนอะไรต่ออะไรเงี้ย
โอ้ย
อันนี้ฟังนี่เล่านี่เยอะมากเลยนะคะ
นี่ฟัง เป็นมือเป็นเนี่ย
ทั้งมือทั้งหน้าทั้งอะไรอย่างเงี้ยอืม
หน้าอก ตำตาตำน้ำเนี่ยมันมีน้อยเลยทาไม่เป็นแค่เป็น
อ่า คือรีบทาเร็ว
รีบทาเร็วไง
อ๋อ
ถ้าว่าไปวางไว้
แล้วทากี่วันกี่ครั้ง
คนเดียวเลย
โอ
ทาคนเดียว้ก็ไม่ต้องทาต้องอ้าย
อ๋อ
เนี่ยเขา บอกว่ารีบวิ่งมาเลยจริงๆไหม มันทีแรกก็ไม่เชื่อนะ
เออเออ
ต้องเชื่อหน่อยทาโอ้ทาหาย
เออเออทาเออ เขาบางคนเขาบอกว่าใช้ยาสีฟัน
โอ้ยาสีฟันไม่เก่งเท่านี้
เหรอ
อันนี้เก่งกว่า
โอ้
ทีเดียว
ย ทีเดียว
ทีเดียวหายไม่ต้องว่าจะซ้ำเติมนะ
เออเออ
เก่งเลยแหละยอด
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
เยี่ยมเลยแหละเนี่ย
ยอดเยี่ยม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 
เก่งมาก
คุณนัทเน